ห้า ไอเดียการบอร์ดแคสกลับไปหาลูกค้าเก่า ผมเชื่อนะครับว่าเวลาที่หลาย ๆ คนเนี่ยกำลังจะเริ่ม broadcast นะครับอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะ broadcast เรื่องอะไรกลับไปหาลูกค้าเก่าดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมี ห้า ไอเดียหลัก ๆ ที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคน และสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในทันทีเลยครับไอเดีย broadcast ไอเดียที่หนึ่งนะครับคือการจัดโปรโมชั่นครับอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน basic อยู่แล้วนะครับที่หลาย ๆ คนเนี่ยตัดสินใจมาใช้ broadcast เพื่อที่อยากจะเพิ่มยอดขาย อยากจะกระตุ้นการซื้อของลูกค้านะครับเราเลยจัดโปรโมชั่นเข้าไปที่ลูกค้าเก่าหรือฐานลูกค้าที่เคยทัก Facebook หรือ ไลน์ โอ เอ ของเรามาแล้วนะครับเพื่อกระตุ้นยอดขายเพื่อสร้างยอดขายให้กับเรานะครับในส่วนของโปรโมชั่นเวลาที่เราจะ broadcast กลับไปเนี่ยเราอาจจะจัดโปรโมชั่นเด็ดๆ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สิบสอง เดือน สิบสอง หรือว่าเป็นโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ส่งฟรีอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถจัดโปรโมชั่นเหล่านี้เข้าไปกระตุ้นอารมณ์ให้ลูกค้าอยากซื้อมากยิ่งขึ้นได้ครับและนี่คือไอเดียที่หนึ่งสำหรับการ broadcast กลับไปหาลูกค้าเก่าครับไอเดียการ broadcast ไอเดียที่ สอง ก็คือการส่งรีวิวให้กับลูกค้าครับสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อถือสินค้าเราง่ายที่สุดนะครับคือการทำรีวิวครับยกตัวอย่างเช่นเราขายครีมหน้าใสนะครับแล้วมีตัวอย่างของลูกค้าที่เป็นสิวเยอะๆแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วสามารถหายจากอาการสิวเหล่านั้นได้นะครับเราสามารถแคปรีวิวนะครับที่ลูกค้าพิมพ์เป็นข้อความแล้วก็ broadcast กลับไปที่ลูกค้าเก่า และเวลาที่ลูกค้าเราที่เป็นสิวนะครับหรือมีความต้องการหรือมีปัญหาใกล้เคียงกับรีวิวที่เรารีวิวไปนะครับเราอาจจะได้ลูกค้าที่เป็นสิวอยู่กำลังจะตัดสินใจซื้อสินค้าเราเนี่ยนะครับเขาอาจจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรา broadcast รีวิวไปบ้างก็อาจจะไปกระตุ้นลูกค้าบางกลุ่มที่มีปัญหาเดียวกับคนในรีวิวนะครับก็อาจจะได้ลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อให้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับไอเดีย broadcast ไอเดียที่ สาม คือการส่งข่าวสารกลับไปให้ลูกค้าเก่าครับไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรเนี่ยนะครับมันจะมีการอัปเดตข่าวสารอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นสินค้าใกล้จะหมดแล้วเราสามารถ broadcast กลับไปบอกลูกค้าได้ครับว่าสินค้าล็อตนี้ใกล้จะหมดแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่ซื้อในล็อตนี้อาจจะต้องรออีก สอง สัปดาห์อาจจะต้องรออีก หนึ่ง เดือนแบบนี้ทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าหลังจากที่เราขายล็อตเก่าหมดแล้วมีของล็อตใหม่เข้ามามีสินค้าใหม่ๆที่เราอัปเดตเข้ามาเราสามารถ broadcast หรือว่าแจ้งข่าวสารว่าเรามีสินค้าตัวอื่นๆเข้ามาทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการตัดสินใจซื้อได้หรืออาจจะเพิ่มยอดขายให้กับเราได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการส่งข่าวสารการอัปเดตเรื่องของสินค้าเข้าไปให้กับลูกค้าเก่าๆของเรานะครับก็สามารถสร้างยอดขายกลับมาให้เราได้เช่นเดียวกันครับและนี่คือไอเดียที่ สาม ที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ครับไอเดียที่ สี่ ในการ broadcast ก็คือการให้ความรู้กับลูกค้าครับในยุคนี้นะครับลูกค้ามีการปรับตัวครับลูกค้าตัดสินใจซื้อของจากคนที่เป็นมืออาชีพครับการที่เราจะจัดโปรโมชั่นหรือรีวิวอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอเราอาจจะเสริมคอนเทนต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่เราขายเนี่ยครับส่งตรงไปถึงมือลูกค้าได้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะขายแผ่นมาร์กหน้านะครับมาร์กหน้าของเราเนี่ยมีดีอะไรเราอาจจะส่งข้อมูลทำเป็นภาพส่งข้อมูลไปให้ลูกค้าว่าเฮ้ยสารสกัดในไข่ขาวเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะครับมันจะทำให้ผิวหน้าเราเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับเราสามารถส่งข้อมูลข่าวสารหรือเราสามารถส่งความรู้ดีๆแบบนี้ไปถึงมือลูกค้าได้และพอเราส่งความรู้ดีๆไปถึงมือลูกค้าเรื่อยๆนะครับจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งครับที่เขาชอบเสพเรื่องของความรู้ชอบเสพเรื่องของข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อจะทำให้คนกลุ่มนี้สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และไอเดียที่ ห้า ในการ บอร์ดแคส ก็คือการที่ บอร์ดแคส ไปเฉยๆเลยครับ แล้วให้แอดมินตอบครับ ไอเดียนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆเลยครับ มันคือการเชื่อมปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าๆของเราครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะ บอร์ดแคส กลับไปเฉยๆเลยครับว่าพี่คะ แล้วพอเขาตอบกลับมานะครับ ก็ให้แอดมินคุยต่อ อาจจะถามสารทุกข์สุขดิบซื้อสินค้าไปแล้วเป็นยังไงบ้าง หรือบางคนที่ยังไม่ซื้อสินค้า ก็อาจจะต้อง train แอดมินนิดนึง ให้แอดมินสามารถตอบคำถามเขาได้ว่าเขาติดปัญหานู้นนี้นั้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยลูกค้าตอนนี้ติดปัญหาอะไรอยู่ แล้วเจอปัญหาแบบเนี้ยจะแก้ยังไง พอลูกค้าเข้าใจสินค้าเรามากขึ้น พอลูกค้าเริ่มเคลียร์ปัญหาในใจของเขาแล้วครับ เขาจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า ไอเดียการ บอร์ดแคส ที่ผมแชร์ไว้ในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบเทคนิคไหนเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือการ บอร์ดแคส ในยุคนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะได้ลูกค้าหนึ่งคนที่ทัก inbox ของเรามานะครับเราอาจจะต้องเสียเงินค่าการตลาดค่าการมองเห็นตรงเนี้ยหลายบาทนะครับบางเพจเนี่ยเสียต่อคนเนี่ยเป็นร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนทักเข้ามาแล้วครับแสดงว่าเขากำลังสนใจในสินค้าหรืออะไรบางอย่างของเพจเราแล้วนะครับเพราะเขาสนใจแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เป็นลูกค้าของเราอนาคตอีกหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนถ้าเราทำคอนเทนต์ดีๆส่งข่าวสารส่งโปรโมชั่นหรือว่าการส่งความรู้ดีๆกลับไปให้ลูกค้านะครับให้เราเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้วันหนึ่งลูกค้าก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าของเราและแน่นอนครับว่าเวลาที่เราส่งข้อมูลข่าวสารไปถึงลูกค้านะครับก็ทำให้ลูกค้าเก่าๆที่เคยทักเรามาเนี่ยจำเราได้ไม่ลืมเรานะครับหรือเรียกว่าเพจเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่นั่นเองต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปเนี้ยผม guideline ไอเดียไว้ให้ห้าไอเดียนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะแค่จัดโปรโมชั่นอย่างเดียวลูกค้ารับแต่ข่าวสารโปรโมชั่นอย่างเดียวนะครับเขาอาจจะเบื่อหรือว่าอาจจะบล็อกเราไปได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลองเอาห้าไอเดียที่ผมให้ในคลิปนี้ไปสลับใช้อาจจะบอร์ดเป็นความรู้ไปบ้างบอร์ดเป็นการพูดคุยไปบ้างบอร์ดเป็นรีวิวไปบ้างทำให้ลูกค้าไม่น่าเบื่อนะครับและคุณจะสามารถสร้างสายสัมพันธ์ดีๆกับลูกค้าได้ทำให้การตัดสินใจซื้อของลูกค้าเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยครับว่า บอร์ดแคส สำคัญมากครับในยุคนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจบริการ บอร์ดแคส ของ Broadpang นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด Broadpang หรือทัก inbox เพจนี้มาได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวก inbox สามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ